สวัสดีครับจากเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองนะครับวันนี้ทางร้านจะมารีวิวเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นชุดคิทเทอร์โบอินเตอร์ มังกร TFR นะครับแต่เป็นอินเตอร์บนนะครับตอนนี้เราได้ทำการ ขึ้นแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เลยมารีวิวกันนะครับรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้คือเป็นงานตัวใหม่จากทางร้านนะครับเราได้ขึ้นแบบ เตรียมชิ้นงานไว้เรียบร้อยนะครับก็เลยมารีวิวนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น เทอร์โบ 3,000 ปาก 44 ครับลูกค้า วนมานะครับ มาเข้าอินเตอร์ตัวนี้จะเป็นงานสร้างจากทางร้านเราผลิตเองขึ้นเองนะครับเราพับตีกรอบขึ้นมาใหม่นะครับลูกค้าดูครับ อันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากจะ แปลงข้างหน้าเยอะนะครับเอาไว้ข้างบนนะครับ นี่ครับขนาดอินเตอร์นะครับ ดูรายละเอียดงานนะครับ แล้วก็จะมาเข้า ID ตรงนี้จะเป็นท่อยางงอ 90 นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็น ID ตัวเดิมนะครับ เข้าทาง เดิมได้เลยครับ ดูมุมนะครับมุมกว้างๆนะครับ ขนาดปากกรองก็ จะเป็น 3 นิ้วครับมาตรฐานครับ ทรงนี้คือย้ายแบตเตอรี่ครับลูกค้าเห็นไหมครับ แบตมาอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้ไอ้ถาดแบต แบบนี้ทางร้านเรามีจำหน่ายเลยครับมีจำหน่ายแล้วถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักได้เลยนะครับ ในเพิ่มเติมก็มีหม้อน้ำนะครับ พร้อมบังลมเดิมนะครับ เห็นไหมครับหม้อน้ำนี่ขนาด 36 มิลเต็มครับ2ช่องหลอดใหญ่ครับลูกค้า พร้อมบังลมเดิมเป็นอลูมิเนียมเลยครับ คือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจชุดนี้ก็ ทักข้อความเพจได้เลยนะครับทางร้านเราจะมีอุปกรณ์ครบชุดเลยไม่ว่าจะเป็น header ลูกค้าเห็นไหมครับ header เทอร์โบ ระบบน้ำมันดันน้ำมันกลับ ท่อไอเสีย ชุดคิดนี้มีจำหน่ายเลยครับถ้าท่านใดสนใจก็ ทักข้อความเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทางขอบคุณครับ